วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ ดาวศุกร์เคลื่อนเข้าราศีพิจิก ซึ่งมันเปรียบเหมือนกับการที่ช่วง roller coaster ของเรากำลังจะไหลลงเลยค่ะ การที่ดาวศุกร์ค่ะเคลื่อนเข้าราศีพิจิก การที่มันมาเข้ามาตรงเนี้ยค่ะ มันทำให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือมันทำให้มีการที่ว่าเรามองโลกบางอย่างอะลึกลงไปมากขึ้นจากที่เราไม่เคยเห็น มันก็จะทำให้เราคิดมากขึ้น ให้เราหาคำตอบกับตัวเองมากขึ้นว่าเฮ้ยความรักที่เรามีครั้งเนี้ยมันใช่ป่าวะหรือว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือเราจะต้องหาจุดเนี้ยว่ามันมีอะไรลึกๆข้างในหรือเปล่า คือมันจะค่อนข้างเป็นบททดสอบหรือเป็นบทเรียนเกี่ยวข้องกับจิตใจมากๆ ดาวศุกร์นะคะ มันเข้าราศีพิจิกปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้พลังงานของความเป็นพิจิก พลังงานของการของเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้มากๆเลยในเดือนนี้ เพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่เป็นลัคนาราศีตุลหรือว่าพฤษภก็ตามเนี่ยช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมากๆ อย่างลัคนาพฤษภนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เยอะมากในเรื่องเกี่ยวข้องกับคนรักความรักความสัมพันธ์ลัคนาตุลนะคะก็อาจจะมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้